ทำไมท่านถึงเรียกข้าว่าเด็กกำพร้า ก็เพราะนั่นคือสิ่งที่เจ้าเป็น ไม่เชื่อก็ถามพ่อแม่เจ้าดูสิ ท่านแม่หลายปีมาแล้วที่ข้ากับสามีเห็นนางเป็นลูกสาวของเราเอง พวกเราตัดสินใจยกบ้านหลังนี้ให้นางแล้ว ไม่ว่าท่านจะพูดอะไร พวกเราก็ไม่คิดจะเปลี่ยนใจหรอกนะ เจ้ากล้าดียังไง ที่ไม่เชื่อคำพูดของข้า หยินเซี่ยวเหนียง พอแล้ว ท่านพ่อท่านแม่พูดชัดเจนแล้ว ลืมเรื่องที่ท่านจะครอบครองบ้านหลังนี้ไปได้เลย ครั้งต่อไปมันจะไม่ง่ายอย่างการไล่ท่านออกไปหรอกนะ ดีมาก มันยังไม่จบหรอกนะ แล้วเราจะได้เห็นดีกัน ปัง ท่านพ่อ จริงไหมที่ท่านยายพูดเมื่อกี้ โธ่ใช่แล้วละลูกพ่อ สิบปีที่แล้ว แม่กับพ่อเจอเจ้านอนหมดสติตรงข้างทางเข้าหมู่บ้านของเรา เจ้ามีไข้สูงมาก พ่อกับแม่จึงได้พาเจ้าไปหาหมอในหมู่บ้าน เจ้าตัวร้อนถึงห้าวัน พวกเราทิ้งเจ้าไว้คนเดียวไม่ได้ หลังจากเจ้าหายดีแล้ว พวกเราจึงได้พาเจ้าไปที่เมือง รู้ว่ายูหยินคนหนึ่งกำลังตามหาลูก แต่ดูเหมือนพวกเขาจะรีบร้อน พวกเขารอสามวันก็จากไป พวกเราพยายามถามเรื่องครอบครัวกับเจ้า แต่ดูเหมือนว่าเจ้าจะลืมทุกอย่าง และอีกทั้งเจ้ายังมาเป็นใบ้อีก พวกเราไม่มีทางอื่นนอกจากรับเลี้ยงเจ้า เมื่อเวลาผ่านไป เราจึงได้รู้ว่าครอบครัวของเจ้าเดินทางไปที่กรุงลั่วผิง ตอนนี้เจ้าโตแล้วถึงเวลาแล้วที่จะต้องกลับไปหาพ่อแม่ที่แท้จริงของเจ้า ท่านอย่าพูดแบบนั้นเลย ท่านเลี้ยงดูข้า ข้าเป็นลูกสาวของท่านเสมอ ข้าจะไม่ทิ้งท่านพ่อและท่านแม่หรอกนะ เราดีใจจริงๆที่ได้ยินเช่นนี้ อย่างไรก็ตาม เจ้าต้องไปเอาจี้หยกของเจ้าคืนมาจากท่านยายนะ ท่านเห็นจี้หยกของเจ้าตอนที่เราพาเจ้ากลับ และท่านก็ใช้กำลังเพื่อแย่งไป ตอนนี้มันคือของข้าแล้ว แม่เกรงว่าจี้หยกมันจะเกี่ยวกับชาติกำเนิดของเจ้า เจ้าต้องเอามันกลับคืนมานะ ไม่ต้องห่วงท่านแม่ ข้าจะไปเอาคืนมาแน่นอนค่ะ ออแอไองอแง บ้านเซีย เจ้ากลับมาแล้วเหรอ บ้านเซีย ฉันยังทำภารกิจของระบบไม่เสร็จเลย และตอนนี้ปริศนาการเกิดของฉันก็โผล่มาอีกแล้ว ฉันโชคร้ายเกินไปหรือเปล่า ฉันมีปัญหาทุกอย่างตั้งแต่จิตวิญญาณของฉันเดินทางมายังร่างนี้ บ้านเซีย จุ๊บ อืม อย่ากขมวดคิ้วไม่ว่าเจ้าจะเป็นอะไร ข้าแน่ใจว่าเจ้าจะแก้ไขได้ ข้าไม่ใช่พระเจ้าสักหน่อย ยังมีหลายสิ่งที่ข้าไม่รู้นะ ไม่เป็นไร เจ้ายังมีข้าอยู่นะ ข้าจะทำให้ทุกอย่างที่เจ้าต้องการ เจ้าช่างเป็นคนพูดจาไพเราะจริงๆ บางครั้งข้าก็สงสัยว่าเจ้ากำลังแกล้งโง่หรือเปล่า ยังไงก็ตาม เพราะฉันไม่สามารถเปลี่ยนความจริงที่เขาเป็นสามีของฉันได้ งั้นฉันก็จะพยายามทำทีละขั้นตอนก็แล้วกันนะ แต่ก่อนอื่น เจ้ามาทำอะไรที่นี่ ท่านยาย ท่านแม่ของข้าบอกข้าว่าท่านเอาจี้หยกที่เป็นของข้าไป ถึงเวลาแล้วที่ท่านต้องคืนมันกลับมานะ จี้หยกอะไร ข้าไม่รู้ว่าเจ้ากำลังพูดถึงอะไร เช่นนั้น ท่านจะว่าอะไรไหม ถ้าข้าจะขอดูในหีบข้างๆท่านน่ะ ยีเด็กบ้า เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใคร กล้าดียังไง ท่านแม่เกิดอะไรขึ้นขอรับ ป้านเสีย เจ้ามาทำอะไรที่นี่นะ สวัสดีเจ้าค่ะท่านลุง ท่านมาได้ถูกเวลาเชียว เท่าที่ข้าจำได้ โบราณว่าไว้ว่าการครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต ถือเป็นการลักขโมยไม่ใช่เหรือเจ้าคะ ใช่ แล้วมันเกี่ยวอะไร เยี่ยมเลย ข้าแน่ใจว่าท่านจะคุยกับท่านยายเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ ยังไงนะ เออ ท่านคงไม่อยากจะทำให้สิ่งนี้กลายเป็นเรื่องที่ยุ่งยากใช่หรือเปล่าล่ะ เท่าที่ข้าได้รู้มา ท่านลุงได้เข้าร่วมการสอบรับราชการนี่ ข้าไม่แน่ใจว่าท่านคงไม่ต้องการมีข้อพิพาทก่อนการแข่งขันเป็นแน่ กล้าดียังไงมาขู่ข้า ท่านแม่ ให้สิ่งที่นางต้องการไป ก็แค่นี้เอง <laughs> ท่านแม่ ข้าจะต้องมีประวัติที่ดีถึงจะได้เป็นข้าราชการ ข้าจะซื้อของที่ดีกว่านี้ให้ท่านเมื่อข้าเป็นข้าราชการ ดี มันเป็นชิ้นส่วนของหยกมันแพะ ดูเหมือนว่าพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดของร่างนี้จะมีฐานะที่ดีมาก ป้านเสีย เซิงร้องไห้ไม่หยุดเลย เกิดอะไรขึ้นกับเขาหรือเปล่า อูแว รีบกลับห้องก่อนนะ ว่าวเป่า ช่วยฉันหาทีว่าเซิงมีอะไรผิดปกติ รับทราบ สแกนสุขภาพเสร็จแล้ว เด็กอ่อนแอเกินไปและเป็นหวัดมีไข้เล็กน้อยนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาร้องไห้ไม่หยุด ฉันต้องการยาปฏิชีวนะสำหรับทารก และสิ่งที่ทำให้เขาอบอุ่นขึ้น นายสามารถออกมาให้ฉันได้ไหม เธอขึ้นว่าฉันเป็นโดเรมอนหรือไง ฉันไม่สามารถช่วยทุกอย่างได้หรอกนะ ถ้านายทำไม่ได้แล้วนายจะมีชีวิตอยู่เพื่ออะไรล่ะ เธอคิดว่าฉันไม่มีความรู้สึกหรือไงกันนะ ก็ได้ก็ได้ ฉันจะเลิกรอนายก็ได้ เอาแบบจริงจังเลยนะ นายจะหาของพวกนั้นได้ไหม ทำคลอดให้เด็กสองคน ตกลง หมุนไดมอนด์สีน้ำเงินบนแหวนของเธอไปทิศทวนเข็มนาฬิกา คลิก นี่คืออะไรหรอ มันคือแอปแพลตแลกเปลี่ยนเงินตรา มันเป็นเงินแลกเปลี่ยนสกุลเงินได้ตลอดเวลาโดยอัตโนมัติ เพื่อให้เธอสามารถซื้อสินค้าที่ขายบนแพลตฟอร์มการช้อปปิ้ง ดูวิดีโอแนะนำนี้ก่อนนะ นายเตรียมตัวมาอย่างดีเลยนะ แน่นอน ก็ฉันเป็นมืออาชีพนี่นา โอเค ยังไงก็ตาม ฉันต้องการซื้อยาและเครื่องทำความร้อน ท่านแม่ เมื่อคืนท่านนอนเป็นยังไงบ้าง ดีมากเลย ต้องขอบคุณกระติกน้ำร้อนที่ทำให้พ่อเจ้ากับแม่เจ้านอนฝันอย่างอบอุ่นเลย ดีแล้ว งั้นข้าไปทำอาหารเช้าก่อนนะ จ้า น่าเสียดายที่ไม่มีไข่ดองไว้ อยากกินโจ๊กใส่ไข่และหมูจัง <laughs> ทำโจ๊กเหรอ โจ๊กหมูข้าจะเอาไปอย่าลืมไปล้างจานที่บ้านของลุงเจ้าด้วยละ ทำความสะอาดห้องของข้าและเตาด้วย เดี๋ยวก่อนสิ โจ๊กหม้อนี้สำหรับครอบครัวของข้า ถ้าท่านอยากกินก็ไปทำเองสิ และข้าจะไม่ไปทำความสะอาดบ้านท่าน ตาย ถ้าไม่ใช่เพราะแก บ้านหลังนี้ก็คงเป็นของข้าไปแล้ว แล้วแกยังมาทะเลาะกับเรื่องโจ๊กอีกเหรอ ปล่อยมือแกเดี๋ยวนี้นะ ท่านแน่ใจนะ เช่นนั้นจัดให้ตามคำขอเลย ฟุบ โอ๊ย อายร้อนร้อนร้อน โธ่ มาจ้างเสียเปล่าแต่ไงซะ ข้าก็แบ่งโจ๊กให้ท่านแล้ว แต่ถ้าท่านอยากกินมากกว่านี้ก็ไปทำเองสิ เจ้าโง่ช่วยข้ามาเอาโจ๊กออกไปหน่อยสิ มาแล้วหนังสารละเลว <laughs> ไปลงนรกซะ ระวังป้านเสีย ฟุบ เจ้ามันหาเรื่องใส่ตัว ว้าย ฟุบฟุบ อาช่วยด้วยได้โปรดช่วยข้าด้วย นายท่าน นายท่าน นายท่านกรุณาดื่มยาให้ตรงเวลาด้วย ไม่งั้นเรื่องที่น่ากลัวจะเกิดขึ้นแน่ โอ๊ย <coughs> โอ๊ย อา เจ้าโง่ เกิดอะไรขึ้นปั้นเสีย มีบางอย่างผิดปกติกับกู้หาน ข้าจะพาเขากลับมา เจ้าโง่ เจ้าอยู่ที่ไหน ตอบข้าหน่อยสิ เจ้าโง่ กู้หาน ออกมาเถอะ กู้หาน เอา แย่แน่เลย นั่นมันป่าป่าหิมะนี่ ฮู้ ไม่นะ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะถูกหมาป่าหิมะล้อมเข้าจนได้ เอ๊ะ นี่คือสิ่งที่ฉันทำได้ อู้ เฮ้ ฟุบ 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 โชคดีนะที่ฉันรู้วิธีปีนต้นไม้ ไม่งั้นคงแย่จริงๆแน่ แต่ฉันจะหลบบนต้นไม้ตลอดไปไม่ได้ ว่านเป่า มีอะไรในระบบที่สามารถใช้กับสถานการณ์คับขันแบบนี้ได้บ้างไหม ไม่มีเลย ฉันก็เป็นแค่ผู้คุมระบบเองนะ นายมันไร้ประโยชน์ชะมัด อู้ แห่งแห่งแห่ง ระวัง เออ อู้ โอ้ไม่นะ เออ ตายแน่ เออ ป้านเสีย เจ้าได้รับบาดเจ็บไหม เจ้าโง่ ใช่แล้วล่ะ ข้าเอง ดีใจจังที่เจ้าตามข้ามา แล้วข้าก็เกือบจะลงเอยด้วยการถูกหมาป่ากิน ช่างมันก่อนเถอะ ตอนนี้เราต้องจัดการกับเส้นทางกลับบ้านของเราก่อนเถอะ ระวัง ฟุบ เอ้าแหกแหกแหก แย่แล้วหมาป่ามันใกล้เข้ามามากขึ้นแล้ว หมาป่าพวกนี้ไม่ได้กินอาหารมาหลายวันแล้วพวกมันก็เลยกำลังหิวจัด กอดกันแน่นๆนะข้าจะพาเจ้าไปจากที่นี่ ได้เลยแต่เจ้าเองก็ต้องระวังด้วยนะได้สิ เอ้า วานเป่าเขาเป็นยังไงบ้าง เขามีแผลกวนตรงหน้าอกและแผลถูกกัดที่แขนและอีกแผลที่ขาโชคดีที่เขาไม่ได้กระดูกหัก เออ ฉีดยาห้ามเลือดเข้าไปแล้วตอนนี้ก็ต้องการวัคซีนพิษสุนัขบ้า รับทราบ ไปดูหน่อยสิว่ายังมีหมาป่าตามพวกเรามาที่นี่ไหมแล้วบอกฉันด้วยถ้ามีร่องรอยบนหิมะ ฟุบ หิมะหนามากมันปิดทางออกจากภูเขาเราไม่รู้เลยว่าเมื่อไหร่จะสามารถออกจากเขาได้ฉันน่าจะเก็บเงินไว้ซื้อของถ้าฉันรู้ว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น เจ้าโง่สัญญากับข้านะว่าเจ้าจะต้องไม่เป็นอะไรข้าจะพาเจ้ากลับบ้านเมื่อเจ้าดีขึ้นแล้ว หนาวจัง เป็นยังไงบ้างเธอถอดเสื้อผ้าเพื่อทำให้เขาอุ่นด้วยอุณหภูมิร่างกายของเธอเดี๋ยวเธอก็หนาวจะไม่สบายไปด้วยหรอกนะ ฉันไม่เป็นไรหรอกนะแต่เขาอ่ะมีไข้สูงฉันไม่รู้ว่าเขาจะผ่านมันไปได้ไหม เขาค่อนข้างแข็งแรงมากนะเขาน่าจะไม่เป็นอะไรหรอกนะ นอนพักสักหน่อยเถอะฉันจะคอยดูเขาเอง ขอบใจนะ เซิงไม่เป็นไรใช่ไหมเซิง ขอบคุณพระเจ้าฉันคิดถึงนายมากเลย ถ้าพี่ว่างั้น ไปด้วยกันกับผมสิ เออ ตายไปด้วยกันกับผม นี่มันไม่ถูกต้องเซิงไม่ทำแบบนี้กับฉันแน่ฉันอยู่ในความฝันสินะตื่น ตื่นสิเออ ฉันต้อง ย่อในที่สุดเจ้าก็ตื่นสักที